สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับ กับ tigtag cassava snack mix ตัวนี้นะครับกับชื่อภาษาไทยนะครับก็เขียนว่าเป็นขนมมันสำปะหลังกลิ่นเครื่องเทศตรา dua kelinci นะครับ ตัวนี้ made in indonesia นะครับ ก็ แกะมากินเลยครับ แล้วก็เลยเพิ่งนึกได้เฮ้ยแกะมากินเราลืมรีวิวนะครับ <laughs> ก็เลยเอามารีวิวอีกรอบหนึงครับเฮ้ยตัวนี้อร่อยใช้ได้เลยนะจ๊ะแต่ก่อนกินนะครับ มีข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหารนะครับ ในนี้นะครับมี ถั่วลิสง ถั่วที่มีเปลือกแข็ง ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลือง ปลา กุ้ง นม แป้งสาลี งา อาจมีไข่ และมัสตาร์ด ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้เลี่ยงนะจ๊ะแล้วก็มีตรงนี้นะครับ ก็เขียนนะครับว่าคำเตือนสำหรับผู้ที่ต้องการจำกัดการบริโภคไอโอดีน ผู้ที่มีสภาวะ phenylketonuria ผลิตภัณฑ์นี้มีฟีไดฟามอรามีนนะครับ ใครแพ้อาหารกลุ่มนี้ก็หลีกเลี่ยงนะจ๊ะ เฮ้ย ตัวนี้เขาบอกว่าทำได้ดีมากจ้ะ นี่ให้ดู นี่เป็นเม็ดเป็นเม็ดเม็ดเงี้ย นี่นี่นี่เห็นไหม นี่จ้า อืม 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 ก็แล้วได้ความกรุบกรอบนะครับ แล้วก็จะมี เนี่ย เม็ดหลายเม็ดนะครับ นะ ต่างๆนะครับคนละรสชาติเข้ามา ที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ กัดกินแล้วแน่น มันต่างจากการที่เรากินป๊อปคอร์นอย่างชัดเจนครับเพราะเขาบอลน่ะ มันอันใหญ่ แล้วมันบางใช่ไหมแล้วมันกวง กินแล้วก็รู้ว่างๆเปล่าๆแต่ตัวนี้นะครับ คอนเซ็ปต์ตรงข้ามกับป๊อปคอร์นเลย เม็ดเล็กอ่ะ เห็นไหมเม็ดแค่นี้เอง เหมือนไม่มีอะไรนะป๊อปคอร์นเนี่ยเม็ดหนึ่งเนี่ยใหญ่กว่าไอ้ตัวนี้ตั้งเยอะนะครับ เหมือนแตกมาเยอะแต่มันพุนตัวเนี้ย กิน ชิ้นเดียวนะ ก็ยังรู้สึกพุนๆแต่พอกินคุณกินตักไปเนี่ย เป็นเนี้ย มันได้ texture แบบ แข็งขึ้นมา กินสนุกเคี้ยวมันนะครับ แล้วก็ได้รสชาติเครื่องเทศแบบอ่อนๆออกมาเฮ้ย แปลกแปลกนะครับ เขาเจอการกินของขนมเคี้ยวเล่นของเขาอะกับบ้านเราต่างกันชัดเจนเลยของเรามันต้องอันใหญ่ๆกินแล้วก็แบบ ว่างๆอันนี้อันเล็กๆกินแล้วเฮ้ย มันเป็นชิ้นมันแน่น นะครับ แล้วก็ รสชาติก็ มีเครื่องเทศออกมาแบบกลางๆครับกำลังดี โอเคครับ ถ้าการรีวิวคลิปนี้เป็นอย่างนี้นะจ๊ะถ้าเขาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ